ครับ วันนี้บ่าวรักพาไปเกตหนูครับ รอติดตามนะครับว่าไปเกตอยู่ไหน ครับบ่าวรัก ตาแดงก็นกเข้าแล้ว ครับผม พบกับช่องเซียนเป็ดเอ็นดูโร่นะครับ เมื่อนี้พาไปหากินครับ พาไปหากินมันๆครับ รอชมครับ ไปหากินทางไหนมาเลย เอาจอมเดียว จอมเดียวไป เอาจอมเดียวออกหาล่าครับ เดี๋ยวไปรอชมหม่องเกตครับผม เอา
มาแล้ว
ฮะ โอ้ยรถมากันดีแล้ว มวยสร้างนะแถมยังเมื่อวานเลยแต่ โอ้โทษ ติดคักแท้ ถึงแล้วครับ ถึงสถานที่เกตหนูละ ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อย แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ดอนป่าหญ้านะ
เวียนไป หวาน
เวียนแบบไหน
เวียนอ้อมไป
แม่นไปบ้านยังไง
บ่เกี่ยว
บ่ แม่นไปบ้านยัง
ไปแล้ววะ
ไปรอครูก่อน ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ มันก็พอมันอยู่ป่าหญ้าคาตัวน่ะ
เออ มันกินเข้าไปตอนนี้ลุ่มหมดเลย
เออ
เออ นี่
ไหวมันอยู่ใส่ที่นี่ ป่าหญ้าคาเนี่ย
เออ เรียนไป พายเบิ่ง
เนี่ยไม่ มีข้าวน้อยเนี่ย ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว โอ้ย คนเกลียดกูคือตาแดงแท้เนาะ
ธรรมดา คนให้งาน
เฮ็ดงานว่าซั่น โอ้ ถึงแล้วครับ บ่าวรักมาเบิ่งไว้หวานนี่ คือบ่เนาะ คืออยู่นี่เป็นป่าหญ้าคานี่
คือจังได๋ โอ้ ไปเบิ่งหูมันว่า
โอ้ เบิ่งควายมันน่ะ
มันทันบ่
เอ้ย คุณน่ะ ปาด คุณน่ะครับ เบิ่งควายมันเจาะ
เบิ่งทางพุ่น พุ่น พุ่น พุ่น
มันกุยใหม่เลยตัวนี้
ครับ ก็มันอยู่นี่ นี่ พุ่นน่ะ หูอะ
โอ้
มีคุมทันบ่
แม่มันกุยกินนอมันบ่แหลกไอ้เลยเลย
เนี่ย เบิ่ง
เอาพวกยิงมันบ่ฮู้แต่ว่า
บ่ฮู้
นี่ครับ ใหม่ๆ
เบิ่ง
กุยแหลกไอ้เลยครับ กินนอหญ้าคา
นี่
เฮ้ย บ่กล้ามาติ
บ่เลยอะ ดันดูบ่เข้าของเขาเลย
เนี่ย
เนี่ยนะ
ว่าไอ้ลักมาด่านรอดนี่นะ
เซียน
ครับโพนนี่นะครับบุดโพนเลยนี่
ฮะ
โพนแปลว่าภาษาไทยโพนว่าอย่างไร
เป็นว่าเอง
เขาน้อยเนาะเขาน้อยครับภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นโพนครับ เนี่ย
ว่าเพิ่น
มาสามคนครับทีมงานมึง
มันเวียงอีบ่อยู่
ตีทันบุ
ไอ้
ค่อย
คนคุ้มมันนี่คุ้มทันบ่ท่านนั่นน่ะ
เฮ้ยมึงต้องไถเรานี่ให้มันเป็นแปลนหน่อย
บอกคุยตัดขาดเลย
เดี๋ยวตัดจากของคุณมา
คุยตัดขาดปุ๊บที่นี่คนคุ้มมาสองคนเนี่ยปัญหามันนี่น่ะ
เล่นไผมาล่ะ
หาไผ
ยังวะ
ก็ได้ที่รู้จัก แต่บ่ทันดอก
ใครวะ
เด็ด
ใครอยู่บ้านวะ
ดอก
บ่รู้เลย
ไอ้อึ้งมีเบอร์บ่
ใครใครวะ
ขึ้นมาแล้วไอ้อึ้ง
มันหลายที่บีเด้อตัวหาตัวแข้งคนเด้อหลายตัวนะครับ
ไอ้หาง่ายเนาะ เบิดพอดีแล้วเนาะ เซฟไปแล้วพุ่นเซฟเละๆไปทางหลังคุณรัก
ยังเพิ่นกำลังยกแก้ว
ย่างให้ดีเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
กำลังยกแก้ว
มาให้มันลูกหลานมันๆเนาะ
แก้วกูเดี๋ยวว่าไป
ใกล้นะเอายื่นให้กี้นี่มึงบ่เอา
ไอ้จี้
แก้วว่าเขาบอกมึงก็บ่เอามา
กูก็บ่รู้กูก็ลืมข่าวเนาะ
ยกเลยคืบรถเนี่ยมีดไก่เบียนะ ปาดแก้ว อันนี้ตัดคูนครับ คูมันไง ตัดออกจากฟังมีหนูครับอันนี้ฟังมีหนู อันนี้เอารถไถตัดกันครับ ตัดออกก่อน คูมันไงครับเดี๋ยวคูยาก เดี๋ยวค่อยไล่เก็บไปที่หน่อยครับ เบาหลักนี่สุดยอดแรงแท้ครับจอนเดียวสุดยอดครับ วัวอะไรไว้จอนเดียวครับแรงเลยครับ สุดยอด นี่ครับนี่ไม่ <laughs> มีคนอยู่อ่ะ เกียดเป็นแกนพอตีง่ายนะไหม เกียดจากฟางไหนที่นี่ ไปยังนะ กล้าสูบไปยังนะ
วันนี้พุ่งใส่หนา
<laughs> ตอนนี้รถมาเท่าไหร่แต่คนแห้งสุดยอดเลยเบิกตาหูละคนสุดยอดแห้งอ่ะ คุณอ่ะ คุณอ่ะยังไม่อยู่เลยวะคุณอ่ะหนูซิงครับหนูซิงว่าหนูซิงว่าหนูซิงว่า หนูซิงหนูซิง หนูน้อยหนูน้อย เข้าเชิงคือเข้าเชิงคือ มันก็ไปส่งเดียวกันนี่ละบีนี่ มันมีทางอ่ะมันไปไม่ค่อยเป็นหรอก โอ้โหแหงแท้ครับ เต็มเบ้าเต็มเบ้าเลยว่ะสโลต่ออ่ะ อ้าวไปเกตทางไหนทางพุ่นติ โอ้พูดอ่ะ เกตน้าเนาะ เอาเลยติที่ โอ้ยทางพุ่น ฮะ มีด เฮ้ย บ่ถึงครับบ่ถึง ดีกีบ่ถึง บ่ถึง แข้งหยับบ่ออกเท่าไหร่ครับ แข้งหยับบ่ค่อยออก น้ำบ่ถึงแข้งหยับบ่ออก เพิ่ม น้ำมันครับนี่เพิ่มน้ำมันครับ รถคันนี้ใส่น้ำมันขาวเด้อ น้ำมันสองสาว เอา ไม่ได้ถึง คันเร่งไม่ได้หวานเนาะ เอา
อย่างไม่ค่อยห่าว
เสียงร้อยห้าวหวานเรามาที่นี่ โอ้โหเอามาเททิ้งหยังดู
มันหลายโพด
โอ้ กินพร้อมเททิ้งพร้อมหลายพวกว่าสั่น หมด
โทรหาแป๊บก่อนว่าคุ้ม
อ๋อ แบตกุ้ยเบิดหรอ ยังไม่เห็นหนูเลย ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ หมานหมานมันหมานแล้วครับหนึ่งตัว
รัก
แล้ว
เนี่ย
แล่นออกป้อมเนี่ย
มันหมานแล้วครับมันหมานแล้ว
ญาติมันไปกับขี้ดินนะไอ้บี
มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ฮะ หนูควาเหรอ หนูยังวะหนูแผงให้หนูควา หนูควาครับ มันไปบ่เป็นดอกมันมีทางเนาะ
ตามที่เดียวเลยบ่
เบอร์มึงตีทันสิตามที่เดียว โอ้แบตจะเพิ่งเบิดเด้อ กำลังอีเห็นหนูนี่ คนสุดท้ายแล้วนี่ มันมาดมหาทางมันบ่เห็นมันก็ไปโอเปลี่ยนเนาะ เอาครับใกล้ความจริงเข้ามาแล้วครับ ตีวะตีตี ตัวที่สองครับมันหมานครับเนี่ย โอ้ตีวตีตี
แง่ไม่หาคุณ
โอ้ย
ดูนี่ละนี่ไม่ใช่เสียว่า
เก ตที่หน่อยนะ รัก เกตที่หน่อย
เนื้อเกล็ดลายมันถุงหนู
อะไรเกตที่ละหน่อย
มันอยู่นี่ละหนู
เนาะ
มันบ่
ไอ้พีตีตี
มันเพิ่งดีๆมันแล่นหนีได้เป็ด
ก็เบิ่งดีพอดีตัว
อยู่นี่ละ
เออค่อยๆจะไปเกลียดหลายมันถม
กูเพิ่งว่าไปหลายตัวแล้ว
บ่ไปดอกกูเบิ่งอยู่ บ่รักมันบ่มีทางมันไปบ่เป็น
มันบ่เป็นแล้ว
เออ
แงะมึงหูมันอยู่
มันบ่มีทางมันไปบ่เป็น
นี่ละไม่ได้เสียว่าบึ้ง
มึงจะเกลียดมึงจะเกลียดทำไงล่ะจ๊ะ
เกลียดนี้หน่อย
เอาเนาะ
ไอ้ค่อยไป
กูเมีย
เร็วแบตกุยเบิดแล้ว
หาแล้วออกที่เดียวหาตัวเลย
ลัก เร็วแบตอีเบิด
หากดอกมันไม่ทันดอก
แบตอีเบิดเร็วๆไม่ทำแบตอีเบิดแล้วบักเร็ว
เติมน้ำมัน
โหข้างหลังพุ่น เติมน้ำอีกแล้วรถไถโอ้ยหนาวน้ำแห้งดีใช่ปะ ยอมเว้ย พูน เอ้า
แม่นรถกูเหยียบลืมไปสนิท
พูนพูนพูน พูนอ่ะ เติมน้ำอีกแล้วครับ คนขับก็ได้ มันบ่ถึงน้ำครับ เสียงมันบ่เล่าใจคือฟอร์ดน้องหลักเนาะ คนน่ะเอาเติมเข้าไป
ว้ายเธอเป็นปวดนะมึง สนามมันปวดแล้วมึง
เขาออกมาเบิดบ้านแล้วกูว่า
ว้าย
เนาะ
เมียน
<laughs> จอนยานบ่มีเสียงเนาะ หวานจ้วงเลยเอา ใส่หัวบอกว่า
ไปรถ
เฮ้ยแบบอีเบิดเรารู้มันนี่คำ
อ๋อผมจะตายตัวแล้ว เราหาแก
เขาแกผิดแกเตือนแล้วครับมันหนักน้ำเหรอวะกูว่า ครับ เริ่มมีถึงหังไงมาแล้วครับนี่เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวละ พ้นอ่ะ เขาหน่อยอ่ะเขาหน่อยอย่าหน่อยเดี๋ยวละเขาหน่อย แม่นมีสองตัวหรือล่ะ แม่นมีสองตัวหรือ แม่นมีสองตัวหรือ บออก ยังบ่ออกยังบ่ออก บังนี่ละค่อยๆนะหน่อยๆนะ
ไม่ห่วย
ยกขึ้นอีกหน่อยยกไปมีดขึ้นก่อน
ไม่ห่วย
ยกไปมีดขึ้นก่อนไม่ไป
กันเนาะ
เอาที่หน่อย
เฮ้ยมาตั้งแม่
ก็บอกว่ะ บอกครับบอกยังบอกยังบอกมันไปอักที่ใส่ดู ไม่เห็นออกอะล่ะ ไม่เห็นออกล่ะ มีสองตัวว่ะ มีแต่หนูหน่อย รัดเนี่ย ลงทุนขนาดนี้บดมีเห็นเบิ่ง ขี้เข็บ เข็บตัวไงเลยเนี่ย คุณน่ะคุณน่ะ เอาเฮ้ยมีแต่หนูสิงเฮ้ย ใส่ละลัก พ้นมาไงไม่หนูสองตัวนะ
ผมมันปวดอยู่วะ
ถมดอก
มันยังเลยไอ้พี่ ฮะ
กลัวบ่ถึง
ฮะ
เกียดบ่ถึงหู
แม่นบ่ มันลึกกว่านี้
ต้องลึกกว่าเพราะมันเป็นรูดินทราย
ลองดูลัก
ที่นี่ห้องเกียรติที่นี่ห้องหาวันบ่เจอแม่นบ่ล่ะ
เกียดทางเดียวเลยคันนี้
อยู่สิ
เกียดขึ้นไปเกียดไปทางหลังมึงอะ
แค่บอกมืออื่น
โอ้
ผู้ปลอก
เออ
อีหลี
หูมันอยู่ลึก
เออ
ลอยสองตัวนั่นคือออกมาวะ
ตื้นเนี่ย ปักลุงจะเขี้ยวหัวเข้าบึ้ง
เอาเร็วมานี่มืด
ได้ไม่ต้องจำไม่หรอก
ปักไปเที่ทางหลังมึงก็รู้แล้วดันจากทางนี้ไปพุ่น
มามันบ่เจอหางไหมเอาหุ่นลงหุ่นเนาะ
หางมันอยู่พุ่น เห็นแล้วหางมัน
โอ้อันนั้นหางหนูสิง
จี
เออมาหนูควายบอกแง่มันรู้ไหมหนูนี่เป็ด
กัดแหลกอีหลีปะนี้เนาะ
เออ
มันต้องหลายกว่านี้
เอามันอยู่เสียสินี่บ่
นี่แหละตรงรถจอดนี่นู่น ถ้ามีมันเห็นปล่อเลยล่ะ
หาหางบ่เจอ หาหางบ่เจอซ้ำครับ พุ่นน่ะโอ้ถึงดินแก่นหรอ หึ บ่ลงหูดอกมันมีแค่
จากกูแข้งคอเนี่ย
วัวมันหนี วัวมันหนี
มึงมาเกลียดเล่นมันหนี ได้สองตัว
เจ้าของน้ำ
ไหน แม่เอง
บ่ได้ซ้ำ
โอ้ย
วิ่งกูได้ใส่งานปีนี้นะ
ทุ่มทุนสั่งครับ เกียรติชั่วโมง2 ชั่วโมงได้หนูสองตัว
มันเรื่องกูยิงกองเดียวหัก
โอ้
นั่งใกล้ๆเลยตัวหนึ่งบ่ตาย
ฮะ
ตัวหนึ่งบ่ตาย ห้อง
ที่ว่าถางนี่นะ
ก็นั่งอยู่หม่องเดียวเนี่ยนั่ง
เออห้อย
มาทีหลังเพื่อนครับเพื่อนมายิงก่อน
แดด
เหลือสองตัว ห้อยกัดพวกว่า
มันเสียง
ฐานทับไง
ว่าอัน มาเมื่อวานเนี่ยบ่เห็นมีหอยขา
เอ้ยเนาะ
ลุงแต่ลุงหลาก็มาใส่มาเอากระถิ่นเขาใส่ไว้
เฮ็ดเป็นวงโครูอยู่ไอ้บีว่า ไม่ไผวะ ก็ว่าไอ้บอยก็บ่แม่นน้าวะหากินยาสูบเนาะ ว่าเห็น ไม่ก็บ่เรียกมาดู
เรียบร้อยเลยเว้ยเนาะ
แม่ถ้าได้ดินอันใต้มาปลูกไว้ที่ขัด
ครับจอนเดียหมานอยู่สองตัว ลึกเชียงเอวคุณ ได้สองตัวครับเดี๋ยวไปหาทางใหม่ครับมือหลัง มือนี้ประมาณ
มันเด้อ
เป็ดน้ำนี่เป็ด
โอ้ถามหาแต่น้ำเนาะ ยอมเว้ย
ตัวนึงมันยิงมาหลังนั้นกูยิง มันก็เลียดน้ำห้อยเลียดกัน โอ้ยมึงบอกเก่งเบิ่ง หูมันมึงบ่เห็นเนาะไหนนี่ ไหนนี่มึงบ่เห็นหูเนี่ย หนูอยู่ทางผีน้ำเด้แต่ว่ากูมันยิงนี่แต่ว่ากูมันยิงนี่เสียงมันเก็ดเข่าทั้งหลายเด้มึง ที่กูเสายิงแล้วน่ะ มันเก็ดเข่าทั้งหลายเด้มึงกินหญ้า
คุยกลางทุ่งนา
ไปยัง
ถ้าคุยอยู่กับครูนี่มันหายาก
มันกินง่าย
ถ้าคุยแบบ
ก็เก็บเลยนี่
ไอ้คุยกลางทุ่งนาน่ะ
บักลักมันไปเก็บมันนะเนี่ยหญ้าคนน่ะ
มันเลยหนี
ออกมาน่ะมาน่ะมาน่ะกันน่ะ
มันหนีติที่นี่
ตื่นนี่แล้ว
ปีก้อนก็เกตเอา
อยู่รอด
เอากับพวกนักเฮียนนี่
มันก็เป็นครูคณะมันก็หู
แม่นไปอยู่หมองใหม่เลยวะล่ะ
ไม่อยู่นั่นเลยนะ
อยู่รอด
บ่มีทางหุ่น
วนนี่
บ่มี
นี่อยู่ก็อยู่รถนี่ นี่คู่แดนไปดิ ต้นไอ้ต้นขบเก่ามึงแกน
ได้หนังครูเนี่ย
ป้าตะขบเก่า อยู่ละ
บอกสร้างเกตนี่ละเกตมันใส่นี่เกตเป็นครูว่านี่ไปนี่ให้น้ำมันออกพูดเป็นเอาทางน้ำออกพูดว่าบ่ให้น้ำไหลมาว่าไปเฮ็ดแค่นี่ ฝนตกค่อยๆนึงน้ำไหลมานั่นห้อง ตะลุถุยมานี่
สุดท้ายกลับบ้าน ได้สองตัว <laughs> มาหยองยิงดักหน้ากันหมดเลยเว้ยเนาะ
โอ้เป็นทางมันแสบ
หมานครับสองตัวครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเราชมสองเส้นเป็ดนะครับเด้อกลับบ้านแล้วได้แค่สองตัวทุ่มทุนสั่งเก็บชั่วโมงนึง <laughs> เอายังดีก็ไม่ได้ครับ <laughs> พบกันใหม่ครับ
ไปยิงไหนไม่แกน ไปบ่มา
วางหางลง
หนูไปดักแค่ฟ้องไปดักแค่ฟ้อง
ฮะ ละเอาน้ำให้กู
ดักเลย